กล้ามเนื้อ flexor carpi radialis จะเริ่มจากปุ่ม medial epicondyle ของกระดูกต้นแขน และไปเกาะกับด้านหน้าของฐานกระดูกฝ่ามือ ชิ้นที่สองและสามกล้ามเนื้อนี้วิ่งในแนวด้านข้างของกล้ามเนื้อ flexor digitorum superficialis และเอ็นของกล้ามเนื้อ flexor carpi radialis สามารถเห็นได้จากด้านหน้าที่บริเวณปลายแขน ใกล้ข้อมือทางขวา ก่อนถึงข้อมือ จะเห็นเอ็นกล้ามเนื้อ ได้แก่ เอ็นกล้ามเนื้อ flexor carpi radialis อยู่ทางด้านข้าง ใกล้กับนิ้วโป้งมากที่สุด ส่วนเอ็นถัดมา จะเป็นเอ็นของกล้ามเนื้อ palmaris longus และถัดมา จะเป็นเอ็นของกล้ามเนื้อ flexor digitorum superficialis และเอ็นที่อยู่ฝั่งทางด้านนิ้วก้อย จะเป็นเอ็นของกล้ามเนื้อ flexor carpi ulnaris กล้ามเนื้อ flexor carpi radialis ทำหน้าที่ในการงอข้อมือและเอียงมือ ต่อไปจะเป็นกล้ามเนื้อ flexor carpi ulnaris เราจะเห็นคำว่า ulnaris ในชื่อกล้ามเนื้อนี้ แสดงว่าจะต้องเป็นกล้ามเนื้อที่เกี่ยวข้องกับกระดูกปลายแขน ทางฝั่งด้านใน หรือด้านนิ้วก้อย ส่วนสองคำที่เหลือ เราได้ทราบจากคลิปที่แล้วแล้ว กล้ามเนื้อ flexor carpi ulnaris มีจุดเกาะต้น อยู่สองปลาย คือปลายด้าน กระดูกต้นแขน และปลายด้าน กระดูก ulna ซึ่งเชื่อมกัน โดยเอ็นโค้ง ซึ่งมีเส้นประสาท ulna และหลอดเลือดแดง ulna วิ่งอยู่ข้างล่าง ปลายจุดเกาะต้น ด้านกระดูกต้นแขน เรียกว่า humeral head จะเกาะที่ปุ่ม medial epicondyle โดยเอ็นกล้ามเนื้อ common flexor ส่วนปลายจุดเกาะต้น ด้านกระดูก ulna เรียกว่า ulnar head จะเกาะที่ขอบด้านกลางๆของ olecranon process ของกระดูก ulna และที่ด้านบน ที่บริเวณประมาณ สองในสาม ของขอบกระดูกด้านหลัง ของกระดูก ulna โดยเอ็นแผ่ หรือเรียกว่า aponeurosis ส่วนจุดเกาะปลายของกล้ามเนื้อนี้ จะเกาะที่กระดูก pisiform แล้วผ่านทางเอ็น เข้าไปถึงกระดูก hamate และกระดูกฝ่ามือ ชิ้นที่ ห้า กล้ามเนื้อ flexor carpi ulnaris ทำหน้าที่ในการงอข้อมือ และเอียงข้อมือ